ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเลนะคะ มาดูกันสูตรสามยอดโอ้ย ไม่คิดว่าจะเข้าเนาะตัวเลขชนกันมาหมดเลยนะคะทั้งหกทั้งแปดทั้งสองตัวเลขปกติแล้วได้แค่สามตัวนะคะนอกนั้นก็ชนก็เลยจับลงมาให้แบบนี้นะคะ น่าเสียดายมากเลยแล้วก็สองสี่ไม่ได้ยกไปนะคะเนี่ย อ่ะ ทั้งบุญทั้งดวงทั้งวาสนานะคะผลออกมาดูกัน แอดละขั้นเขียวบุทนเศร้าอยู่นะคะท่านผู้ชม พูดมากมันเจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอ นี่คือผลออกนะคะ คนเฮาขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาอีหลีเนาะท่านผู้ชมงวดก่อนนั่นหาสาม งวดก่อนหาสาม เข้า แล้วก็มางวดนี้ตัวเลขชนไงแอดเลยว่าปกติแอดทำแล้วนะถ้าตัวเลขชนมาน่ะ มันจะไม่ค่อยเข้าไงคะท่านผู้ชมเห็นบ่ว่าเพิ่นบ่เข้าเพิ่นเข้ามาคักแน่บ่บัดที่นี่สองหกแปด ตัวเลขมีแค่สามตัวเนาะ อันนี้คือตัวเลขชนก็เลยยกลงมาให้เฉยๆอันนี้กัน ตามความชอบนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า ตับเดียวอีหลี สองสามตัวเดียวแอดจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคือจะไม่มีกันไม่มีเกินไม่มีอะไรเลยนะคะ อ่ะค่ะ ใครมีโชคนะคะทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับบุญกับดวงเนาะ ท่านผู้ชม อ่ะเวลาเข้าก็เข้านะคะ สองงวดติดแล้ว สูตรนี้ แปลก แล้วก็สูตรเด็ดนะคะสูตรเด็ดดั้งเดิมก็บนล่างเลยอ่ะให้เบิ่งเบิดละเนาะ ใครชอบสูตรไหนก็ตามนะคะช่วงแรกก็จะลงแยกให้ดูนะคะแต่ขนาดแยกก็จะเขียนได้เนาะมุนอุ่ยปุยอยู่ท่านผู้ชม อันนี้ก็เอามาอยู่เด้สองสี่เห็นไหมคะบนล่างสามชุดนะคะเป็นใดวงกลมให้ แรกๆเห็นเนาะมาเนาะเห็นไหมแปดหกก็มาให้สี่ บอกเลยว่าสี่สองหกไม่มานี่ ยังก็เหรอ จ้าว่างเลย พอตอนมาเสียหลักตอนมาสรุปเนาะแอดก็เอาแต่สองสาม คือชอบมากๆเลยนะคะนี่ชอบมากๆแต่ถ้าเอามานะอู้แปดเนาะท่านผู้ชมเห็นไหมไอ้เด่นที่แรกเขียนแล้วนะแต่ว่าตัดออก เด่นเด่นที่จะมามีสองมีหกมีสี่มีแปดเขียนให้แต่ว่าคือตัดออก โอ้ เนาะ แอดจะเป็นลมนะคะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะจ๊ะ เอาขอให้เข้า สัก สิบงวดเลยเนาะหมายถึงว่าเข้าเข้าไม่ เข้าต่องวดแม่เนาะ เข้าต่องวดให้สักสิบงวดหน่อยนะเจ้าค่ะ อ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สูตรได้มาจากความน่าจะเป็นนะคะท่านผู้ชมอ่ะ หืม หกมีนา อ่ะท่านผู้ชม ออกไหมอ่ะหวยลาวออกไหม หกตรงกับวันพระใหญ่เนาะ ตรงกับวันมาฆะใช่ไหมคะท่านผู้ชม ใช่หรือเปล่า เนาะตรงกับวันพระใหญ่เลยนะคะ อ้าวไม่ต้องทำแล้วสูตรนี่ ซื้อตัวนี้แหละ นะคะไม่ต้องทำสูตรเลย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมออกตัวใดก็ท่านผู้ชมลืม นี่คือผลออกนะคะ อ่ะเราก็จะลงสูตร สูตรเด็ดสามยอดของเราไปก่อน ขอสักสิบงวดหน่อยนะเจ้าค่ะขอสิบงวดคือจำไปขอน้ำต้นไม้อะไรเนาะท่านผู้ชม อืม สูตรนี้นะท่านผู้ชม บ่คิดบ่ฝันเลยเนาะ ตัวเลขที่ชนน่ะปกติน่ะ จะหลุดไง อืม ขนาดยังไม่ทำสูตรนะคือวงกลมนี้แล้วแต่ตัวนี้มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ตัวเลขที่มานะคะ ก็จะมีแค่ สามตัวอีกแล้วท่านผู้ชม มีแค่นี้อ่ะ เอ้าถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เนาะ ตัวเลขที่ชนก็จะมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ตัวเลขอ่ะมีแค่สามตัวเอาอย่างนี้งวดนี้แอดไม่จับดีไหมให้ท่านผู้ชมจับเองเนาะ เห็นไหม แอดยังไม่อันนั้นนะ แอดยังไม่ทำสูตรนะแอดแอดมาวงกลม นะฮะ ตัวเลขที่มามีแค่สามตัวนะอันนี้คือตัวเลขที่ชนนะ อ่ะ ไม่จับ ขออนุญาตไม่จับนะคะ ทุกท่านต่างก็ มีบุญมีดวงมีวาสนา <laughs> ลองจับดูนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขที่มานะคะ